สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนเลยค่ะ แฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ เราก็มาพบปะเจอกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีนะคะ ดีใจค่ะที่ FC ไม่ทอดทิ้งเย็นจิตพรทีวีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนมีโชคค่ะ ส่วนตัวสาวดำก็พยายามหา แนวทางนะคะให้ท่านนะคะ ก็ จะไปหาพ่อปู่ หลายๆที่หลายๆทางไปนะคะทีนี้สาวดำติดตรงที่ไม่ค่อยสบาย นะคะ ตกมาปีนี้ป่วยบ่อยเหลือเกินค่ะ ไม่ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนเป็นไอเป็นหนาวนะแต่ว่าเป็นวูบอะค่ะ เป็นวูบค่ะ พูดให้ FC ของเยจิตพอจะได้ฟังกันทุกคนนะว่าวูบค่ะ แล้วก็สาวดำก็ได้รู้ค่ะว่าเป็นโรควูบนี่เป็นโรคที่น่ากลัวที่สุด ในบรรดาทุกโรคที่เราเป็นน่ะนะคะสำหรับชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยนะ FC จำได้ไหมคะว่าเมื่อก่อนนั้นเย็นจิตก็เคยเป็นโรควูบเมื่อสมัยปี นู้นนะคะปี เมื่อสมัยปีพศ 2528 29นะคะที่ว่าเป็นโรควูบนะคะ ก็ไม่มีใครอยากจะเป็นนะคะ สาวดำก็ไม่เคยคิดว่าสาวดำจะกลับมาเป็นอีก ตอนนั้นที่ว่าสาวดำขับรถไปแสดงพาทีมงานไปแสดงที่ อะไรนะศรีมหา ไปทางไอ้สระแก้วนะคะ ไปนะ ศรีมหาโพธิ์หรือศรีมหาโพธิ์นี่แหละค่ะ นะคะพอกลับรถกับขับรถขากลับขับ BM กลับมาถึงห้องพักแรมต่างนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย แล้วก็บางทีก็ไปจอดอยู่ติดไฟแดงก็เป็นวูบไปเลยค่ะ คือไม่รู้ตัวเลยนะคะ ก็หายมาตั้งแต่ปีพศ 2528 29 นะคะ มันก็คือหายมา 3 40 50 60 หายมาตั้ง 30 กว่าปี ปีนี้สาวดำมาเริ่มเป็นวูบอีกได้ 3 ครั้ง เมื่อวันก่อนนี่เป็นครั้งที่ 4 ค่ะ ก็เลยพูดให้ FC ของสาวดำฟังเนาะว่าปีนี้ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ขับรถว่าจะไปนู่นแหละไป ว่าจะไปหาเจ๊แดงนั่นแหละได้พูดคุยกับน้องเขาอยู่ประจำนะคะว่าจะทำยังไงไปยังไงมายังไง น้องเขาก็ แต่สาวดำตัวคนเดียวอยู่แล้วนะเขาก็ แนะนำนี่แต่สิ่งดีๆที่น้องแนะนำมาแต่ว่า ก็สาวดำก็ยังงงเอ๊ะทำไมตกมาปีนี้ทำไมสาวดำถึงเป็น โน่นเป็นนี่ นะ เนาะก็คงจะ คืออาการที่เป็นมันจะมีปวดขมับก่อนค่ะ ขนาดแข็งแรงนี่แหละดีๆทำโน่นทำนี่กระโดดโลดเต้นอยู่เปิดเพลงแล้วก็รำก็ฟ้อนอยู่ ไอ้ด้านขมับด้านขวามันก็จะปวดค่ะ มันจะปวดตุ๊บตุ๊บเหมือนมีอะไรดูดนี่แหละ พอปวดตุ๊บตุ๊บแล้วสาวดำก็จะเริ่มเมื่อยพอเริ่มเมื่อยแล้วก็จะ จะเหงื่อออกนะคะแบบเหมือนเขาเรียกว่ายางตายออกอะเหงื่อออกแล้วก็จะหมดแรงลงเลยแล้วก็จะนั่งยืนไอยืดขายืดแขนไม่ออกอย่างนั้นแล้วค่ะต้องได้นอนยาวอะค่ะ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะอยู่ในสวนธรรมอยู่ป่ากล้วยอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ถนนหนทางก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะโอ้ยแต่สาวดำก็เลย บอก FC ของสาวดำเนาะให้เข้าใจสำหรับ FC คนที่ยังรักยังสงสารและยังเมตตาสาวดำอยู่และก็รู้ว่าสาวดำเป็นคนพูดตรงไปตรงมาเนาะอาการมันเป็นแบบนี้ค่ะก็ได้แต่ทำใจเนาะ ค่ะก็พยายามหาตัวเลขว่าจะไปหาแนวทางจากหลวงปู่หลวงพ่อเซียนที่ไหนก็ตั้งใจจะไปแหละเติมน้ำมันรถเต็มถังแล้วจะไปไม่ไหวนะคะ ทีนี้ แต่หลายพ่อปู่นะคะบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้ ท่านบอกว่า ไม่ต้องมาก็ได้ปู่สิส่งให้แล้วปู่ก็ส่งให้ทุกปู่เลยค่ะที่สาวดำรู้จักกับท่านเนี่ยนะคะที่สาวดำเคยไปหาท่านนะ ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวปู่ส่งให้ เป็นว่าจังซี่จ้ะต้องกราบขอบพระคุณ อันปู่ทุกๆพ่อปู่นะที่เพิ่นบอกว่าที่เพิ่นก็ส่งมาให้อีหลีเนาะมื้อนี้ก็ได้ตัวเลขกับพ่อปู่ ปู่578ค่ะพี่น้อง เริ่มกันเลยเนาะค่ะเนาะแล้วอธิบายให้ FC ได้ฟังเข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา ปู่578ค่ะ วันที่16เนาะ กุมภาพันธ์เนาะพศจ้ะ2023ค่ะ ปู่578ค่ะ ปู่เพิ่นให้ประจำเนาะพี่น้องเนาะ ปู่578เพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นให้วิ่งจ้ะ วิ่ง บน วิ่งบน วิ่งบน เพิ่นให้วิ่งบน4พี่น้อง รอง1ค่ะ เพิ่นให้เนาะ วิ่งบน4รอง1นะคะของปู3โอ้ยปู578ค่ะ แล้วก็3ตัวบน อะไร โอ้ยบ่สอดอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ3ตัวบน3ตัวบน วิ่งบนค่ะ วิ่งบน4ลอง หนึ่งเด้อพี่น้องปูเป็นไง ลองหนึ่งค่ะ ปู พี่น้องนะปากกามันบ่นั่นน่ะต้องซ้ำให้คนได้จ้า ปู่578ค่ะ
วันนี้เราจะมากินร้านลูกศิษย์ตำนานใช่ไหมครับ ชื่ออะไรพี่
ตำนานหรือ
3ตัวบนค่ะ3ตัวบน8 1 4ค่ะ9 1 4 9 1 9 8 1 4 9 1 4เลขปู่578ค่ะแล้วก็8 815 915 พี่น้องเด้อมันสิซ้ำออกตัวเก่าบ่พี่น้องเนาะ ก็บ่แน่ครับเบิ่งดูล่ะ106 160ก็ยังออกจนเนาะ จ้ะ มานี่2ตัวบนค่ะ2ตัวบน อันนี้สองตัวบน สองตัวบน14 15 19ค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะบัดนี้ของปู่เฮา บัดนี้เลข2ตัวล่างค่ะ2ตัวล่างเนาะ โอ้ย สองตัวล่าง โอ้ย <laughs> ปากกา เดี๋ยวนะค่ะพี่น้อง สองตัวล่าง โอ้ยปากกา บ่ได้เลยพี่น้อง ปากกาไม่ก่อนได้ค่ะ อ้าวไปถึงร้านแล้วบัดนี้ เบิ่งว่าสิ ยังสินั่นอีกบ่ 45ตัวเดียวพี่น้อง2ตัวล่าง45ตัวเดียวเลยค่ะบ่ต้อง ไอ้นั่นเลยของปู่578ค่ะ ฟันท่วงหางเดียวเลยพี่น้อง2ตัวล่าง ซ้ำก็จะได้ เราเป็นพี่น้องเนาะขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะปู่578เพื่อนให้มาเลยเด้อพี่น้องนะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะ คันถามมานั่งมักตัวใดกันนั่งมักตัวนี้แล้วนั่ง อันนี้มักคักๆเลยจ้ะ บ่มาโดนแล้วค่ะไอ้หวย45นี่ ห้าน้อยกับบ่มาโดนแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะ